อันนู้นนะคุกเดอร์
อ่าอ่าแต่คลุกเป็นสองนะ
ใช่
คลุกสองราดหนึ่ง
หลานพี่นุชกันหนึ่งกล่องแล้วก็พี่หนึ่งหนึ่งครกหนึ่งจาน
อ่าอ่า แล้วก็พี่หมีราด แล้วก็พี่แกงสอง แล้วก็เตรียมกล่องเปล่าไว้สองใบเลยครับจะยำ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหนูทำเอง
อ่าได้ได้
เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง
ตัวนี้จบไปแล้ว
กินได้ได้แล้วเพิ่งก็เสร็จแล้วเสร็จ
อ่า แกเดินไปแล้วไงหรือว่าเขาหาเขาหาแก
หนูเดินไปสิ
อ่า
หนูเดินไปข้างหลังเขาเขาเห็นหนูพอดี
นี่ของใคร
ไอหมีนั่นแหละนี่กไปกับพี่วันพี่วันหกสิบบวกสิบ เจ็ดสิบบาทพี่หมีสามสิบ ออกได้เลย ไม่ต้องรออันนี้ยำ
หมูที่เกิดเก่าเนี่ย
หืม
เกิดใหญ่หมูเนี่ย
ลูกน้องเขากินอ่ะ คนที่เป็นผู้ช่วยกินอ่ะ
ผู้หญิงอะเหรอ
อืม กินได้มั้งเขาไม่พูดว่าเขาไม่เอาเผ็ดอ่ะ
ที่มันขายลูกชิ้นเนี่ย
เขาบอกกะเพราหมูสับราคามาถ้วยหนึ่งแค่นี้
พริกแกงเป็นสอง
เขาพูดเลย ของพี่วันเท่าไหร่
ของพี่วันเจ็ดสิบเด้อ
เจ็ดสิบพี่วันอ่ะ
เจ็ดสิบแล้วก็พี่หมี
สามสิบ
สามสิบ
ร้อยหนึ่งพอดี
เออ
อืม ไอ้เก่งเมื่อกี้เจอหน้าหนูขอตังค์ยี่สิบ
อืมดีดีดี
บอกโอ้โห
กูเดินทั้งวันยังได้ยี่สิบ่เลยเก่งเลย
แม แล้วบอกว่าแม่ เนาะ มึงนี่มันเห็นกูเป็นเงินธนาคารละมั้ง ขอตังค์ยี่สิบว่ะ บอกเออ คนแบบนี้อย่าไปสนทนาด้วยเนาะ สนทนาไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเขาก็เนาะ
เขาไม่รู้จักนั่นหรอก
อืม
เขาไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดีหรอก
จริง
เออ
โหมาขอกูยี่สิบบาทมันใช่ไหมเนี่ย
ว่าห้า
ขอตอนหน้ากันซื่อๆน่าเกลียดมากเลยอ่ะ มันบอกน้อยไปหรือเปล่าของเนี่ย ขอน้อยไปนะ ข้าวเปล่าสอง
สอง
อุ้ยข้าวหมดพอดี พริก
ถ้าเป็นถ้าเป็นข้าวเปล่าก็จะเพิ่งขาย รอแป๊บนึงเออ
เดี๋ยวก็รอข้าวหุงมาก่อน
เออ
พอวะ
พอไหม
เอาเอาในกล่อง
นั่นน่ะเอาพี่พี่หนึ่งสักหน่อยหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวคนหก เออ ไม่พอมันดูน่าเกลียด
อ่า น่าเกลียดไป
<laughs> อันนั้นเพิ่มบอกใส่กล่องไว้หมดเลย รวมยอด <laughs> ไผล่ะสั่งสรรได้สอง ฮัลโหลจ้า จ้ะ ได้ค่ะได้เลยนะจ๊ะ ผัดถั่วนะคะ ผัดถั่วใส่ไข่ จ้ะ ได้ค่ะ ต้มจืด กะเพราหมูสับใส่กล่องนะคะ ได้ค่ะ จ้ะ ของนครยาวมีสามอย่าง
อ่าว่า
ผัดถั่วฝักยาวใส่ไข่ใส่หมูราดข้าวหนึ่งกล่อง
อ่า
ต้มจืดหนึ่งถุงกะเพราหมูสับราดข้าวหนึ่งกล่องใส่พริกได้
อ่า อ่าไม่มีดาวนะ
ไม่ต้อง รีบกินนะยานะรีบกิน ข้าวไข่เจียวโอเค
อ่าครับ
อันนี้ของใครอ่ะ
ฮะ
อันนั้นอ่ะ
คุกสองไงใส่กล่องหนึ่งแล้วก็ใส่จานหนึ่ง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ต้มยำได้ทำยังอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กล่องมาไปเนี่ย อ่ะ
แม่ไปแล้วนะ
ย่าง ข้าวมันเบิร์ดข้าวมันเบิร์ด
เอาหมด
อืม รอแป๊บ
อันนี้พี่โจรวมเรื่องให้
อ่าใหญ่ส่งพี่หนึ่งนมครกให้หน่อย
เอาหนึ่งนมครกไปแล้วเอาเต้าหู้มาด้วย
ขอแตงหน่อยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาแตงก่อน
ซื้อเต้าหู้มาด้วยนะ
เพราะว่ากลัวจะไม่พอจะเหลือ
อันนี้ของ
พี่วัน
อาวันแล้วก็ไอ้นั่นสามสิบ
ตอนนี้บ้านพี่หมี
เออ
เอานี่ผมซื้อ อืม
ป้าน้อยย
ได้จ้า อืมเครื่องเขาอะไร
กะเพราหมูชิ้น
ข้าว ด้วย
ไปวิ่งไปซื้อข้าวก่อน สิบบาท
สิบบาท
อ้าวจะลบมือเหรอ
ใช่
ไอ้นั่น
เอาไปแกงหมูกรอบ
พริกแกงหมูกรอบสี่สิบพริกแกงหมูชิ้นสามสิบข้าวไข่เจียวสามสิบข้าวเปล่ายี่สิบ
แกงหมูชิ้น
ไปไหนอะ
ยำหนึ่งร้อย
หนึ่งขนมครก
จานเดียวใช่ไหม
ยำหนึ่งร้อย
ใช่
ระวังที่ไป
ครบไหม ยำสอง ข้าวสาม
อืม
แล้วก็ข้าวเปล่าสองโอเค หกสิบร้อยร้อยยี่สิบ ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบ
โอเค อันนี้ของบ้านเหรอพี่นุช
อ่ะ
เดี๋ยว
เออโทรเลยเดี๋ยวหนูลืมถ้าไม่ลืมก็จะบอกให้ แต่ให้เขาโทรย้ำนะเขาไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวหนูลืม ของตัวเองยังลืมเลย
เอาไป
แล้วก็ลุงลงข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งแล้วก็นพร
เอาต่อปะ อันนี้ของน้ำผึ้งน้ำผึ้งทั้งหมดเท่าไหร่นะ
อ่าน้ำผึ้งไปแล้วก็ได้ไป สองยี่สองยี่
สองร้อยยี่สิบ ฮัลโหลจ้า รอแป๊บนะคะเขากำลังไล่ส่งอยู่จ้า บอแมนบอแมน
เดี๋ยววันไหนหมดเหลือเจ๊จะเรียกวันนี้มันพอดี
ของผู้ใด
ฮะ
เอาใคร
อ่าหลานพี่นุช
อ๋อโอเค เอาตักข้าวลุงลงได้เลยเด้อ
สองร้อยยี่สิบเนาะ
อ่าสองร้อยยี่สิบ ข้าวลงได้เลย
แจ้ล่ะ
เจ๊เจ๊ มันเป็นกระดูกอ่ะถ้ารีบเอาไปแก
อ๋อเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีปัญญาเคี้ยวไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเราไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าจะเอาตอนนี้ก็ได้นะแต่ว่ามีปัญญาเคี้ยวไหม
มันเป็นกระดูกมันเปื่อยช้าหน่อย
เอออันนี้ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้จะว่าไงนะ มันไม่ใช่เนื้อหมูธรรมดาน่ะ ถ้าเนื้อหมูธรรมดาก็ว่าไปอย่างพอ จะเคี้ยวก็ได้นะ
อะไรใครอ่ะ
ยำหมูหน้าวันยำหมูหน้าวันวันหลังเออให้ลุงเขาก่อน
อ๋อยำนะวัน
เขาบอกแกแล้วกันว่าต้มอยู่มันเป็นกระดูก ช้านิดนึง จะเอาข้าวไหม
ใคร
เจ๊เอาข้าวไหม
เอา
เออ เดี๋ยวเอาพร้อมลงก็ได้ ข้าวพอไหม ถ้าพอก็เอาได้เลย ถ้าไม่พอก็ต้องรอก่อน เอาถั่วฝักยาวสักสองฝักเลย
ครอบครัวเขาไข่ดาวสองฟองใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้ กินนี่หรือว่าใส่
นี่ครับ
สามสองสี่หนอรอดเต็มเลย
อ่ะ
ใช่
เอ่อหน้าพรยา
ไปที่นี่ค่ะ
อันนี้อาจารย์จัดการเลย เอาไป
หุงข้าวหรือยัง
คุณแม่กินข้าวเลย มา พี่โน้ต อันนี้ของ
ตัวนี้จะเป็นลุงลงนครยาแล้วก็ไดแจ้
โอเค
ร้านเนี่ยของใครเนี่ย
นครยาแล้วหนูมา
มันมีอีกหลายอย่างมีอีกหลายอย่างวางไว้
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหน้าเซเว่นแป๊บนึง
อ่ะยายเอาลุงลงกับยายแจ้ไป ข้าวยายแจ้พอไหม พอพอตักเลย อ่ะเดี๋ยว ขอจานกระเบื้องไปหนึ่ง วางวางวางเลยวางเลย ลุงลง
นี่รับทราบกระบวนการหรือยังเนี่ย เขาตั้งได้แล้วนี่เขาวางเมื่อคืนนึกสงสาร นึกสงสารเฉยๆนะอย่าเพิ่งตำหนิ อย่าเพิ่งร้องอินมากเลย
ก็พ่อมันทำตัว
มันไง
ทุกเรื่องเลยเนี่ยมันว่า
แล้วพ่อมันอยู่เฉยๆอะมันไม่มีตัวมันนิด
เข้าใจแต่เราก็ร้อยก็บริหารมั่งดีเผื่อจะได้เงินหมื่น
อ๋อเขาก็มันมันบริหารอยู่แล้วเขาพูดถึงพ่อมัน
ไอ้พวกร้องเราว่าไอ้พวกร้อง
พ่อมันทำเองอ่ะช่วยอะไรไม่ได้
แต่มึงใจเย็นๆสิ มึงได้เงินก่อนค่อยร้องไอ้เจี๊ยบ
พ่อมันทำเอง ไปใครจะไปทำมันทำตัวมันเองนะ
เอาถ้าไม่มีพ่ออุปถัมภ์มันจะได้ไงล่ะมันเด็กน้อย
เสนอหน้าซะหน่อย พอรู้ว่าลูกเป็นเสนอไปทั่วเลยทีนี้ยังออกไหมล่ะ เออนึกว่ายังกล้าออกไปอีกเพราะว่าเขามีคนเอาจริงตอนเนี้ย
ความคิดเห็นไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเด็กน้อยถ้าไม่ได้เขามากระตุ้นมาบงการมันจะรู้เรื่อง
มันจะได้เงินอะไรมันได้ มันโครงการมันให้เตลิดไปหน่อยมันมากไปหน่อยเอาถ้าพอดีพอดีทยอยให้เออ ไม่รีบไม่ต้อง ไม่ต้องมาโดนขึ้นราคาของกันเยอะแยะเดี๋ยวอีกหน่อยแป้งแป้งก็เหลือสามร้อยกรัมมาตอนนี้สามร้อยกับห้าสิบกรัมแล้วแป้งแข็ง
ไปพี่โต
เดี๋ยวก็ลดจำนวนลงมาอีก โอ้ สบู่ร้อยห้ากรัมก็ มีตะซองอะร้อยห้ากรัมแต่ก้อนสบู่ไม่เต็มไม่เต็มแล้วขึ้นมาหดลงไปแล้วหน่อย หลอกชัดๆเลย
ไม่ให้ทำกับข้าวเลย
เออ เขาอุตส่าห์สั่งห้ามแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหม้อไหม้ในชามรั่ว เออ
ถามว่า
อ่านบรรยาย อ่านบรรยายอย่างเดียว ขนาดบรรยายมันภาคก็มันไม่ไม่สนุกนะ
ชอบความเสียแค่นี้ขาดเอา
โอ้ย ออกภาษายัง ออกภาษายัง
อืม
สนใจแล้วอู้เอ้ย
เห็นไหมคอเดียวกันก็ต้องอย่างนั้นน่ะ
พออยากเราก็กิน โอ้ย ธรรมะนี่มันอยู่ในใจ โอ้
คอเดียวกันไง
ธรรมะมันอยู่ในใจ
อืม
เรากินไปถึงขนาดนั้นนะเนาะ
ไม่ได้กินเนี่ยขนาดตะเปะตะปะ
อยู่เป็นร้อยปีแล้วเมื่อไหร่แล้ว
โอ้ พูดถูกพูดถูก ทำจิตใจให้มั่งคง แต่องค์พระสัมพุทโธ อะไรไงมาล่ะขายดีไหม เดินดีๆนะถนนลื่นเหลือเกิน เออ
กะเพราหมูด้วยกล่องหนึ่งไอ้ ข้าวอีกกล่องหนึ่ง
ใหญ่
นภรผลไม้นภรยา
เอาหมูกล่อง
เออ
แต่นี่นะแต่นี่นะ
ตักผัดกะเพราหมูอีกกล่องหนึ่ง
อ่ะ ช่วยแม่
เออสิบบาทจดมาไว้ได้สิบบาทเด้อเวลานั้นก็จะได้หารกัน
อืม
แต่วันนี้ยังไม่ได้เอาอะไร
ช่วยแม่
อันนี้ยังไม่ได้เอาอะไรมาหรอก
อันนี้ผัดใส่ไข่
เออ
น้ำปลาให้
ได้แหละ
เจ้าไก่ย่างอ่ะ
ได้หน่อไม้ไอ้ น้ำตาลที่พริกป่น
อืม
อร่อยบอก เอาขอเข้าเว้ย ขอเข้า
เออเนาะ
ขอปลาหมึกเหรอ กินปลาหมึกเลย เนี่ยปลาหมึกอันเนี้ยน่ากินเนี่ยอันเนี้ยปลาหมึกทอดอย่างเงี้ยน่ากิน
ฮะ
ปลาหมึกทอดอย่างเงี้ยน่ากิน อันนี้ของใครข้าวเปล่าอ่ะ
ยายบุตร อันนี้มีอะไรไม่ได้อะไร ฮะ
ใส่แต่มะขามอย่างเดียว
ใส่แต่มะขามไปอย่างเดียวเธอก็ปรุงเพิ่มไป
เออ อ่าใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็ไปให้เขาให้เขาซีม
อ่ะมา
โอเค you know you understand are you ready?
ค่าปลาพี่จำลองให้ตังค์แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยทุกคนจ่ายหมดแล้วไม่มีใครค้างแล้วขอละจุ่มอ่ะ
เออ
เดี๋ยวจะส่งอาการเงินให้เขาหมดแล้ว
เยี่ยม
ได้ค่ะเดินต้องสามสิบบาท